สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับทูนทางช่อง Ford ภัทรโชคนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดงนะครับผมเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมเจ้าตัว EVEREST Sport นะครับต้องบอกเลยว่า EVEREST Sport คันนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับสีเทานะครับบอกว่าหล่อมากๆนะครับแล้วก็เป็นรถอีกรุ่นนะครับที่น่าใช้มากๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะครับมาพร้อมกับขุมพลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ พร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เป็นรถที่ เน้นใช้ในครอบครัวนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่สมรรถนะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว EVEREST Sport คันนี้นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับชุดแต่งสวยๆนะครับ เป็นชุดแต่ง Victor นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัว Everest คันนี้มีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับ มาตามผมมานะครับผม นี่เลยดูกันใกล้ๆนะครับผมเจ้าตัว Everest คันนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นสีเทาดำนะครับเป็นสียอดฮิตเลยนะครับเป็นสีที่ขายดีมากๆสำหรับเจ้าตัว Everest นะครับคันนี้มีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยเดิมๆจะไม่ใช่รูปทรงโฉมแบบนี้นะครับแต่ว่ามีการอัปเกรดเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับให้อารมณ์ที่ดุดันแล้วก็ ให้อารมณ์ที่ดูแบบเข้มๆไปเลยนะครับคันนี้ใส่ฟอนต์ตัวอักษร F O R D Ford เป็นสีดำด้านนะครับให้อารมณ์ที่ดูดุดุเข้มๆมาพร้อมกับไฟหรี่แบบ แอล อี ดี ให้อีกสามดวงด้านบนนะครับชายฝากระโปรงด้านบนนะครับติดคำว่า Everest เป็นอะคริลิกสีดำนะครับให้อารมณ์ที่แตกต่างออกไปนะครับในส่วนของไฟหน้าของเขาในรุ่นนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะครับให้ลำแสงเป็นสีขาวสว่างคมชัดนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่แบบ แอล อี ดี นะครับหรือเรียกอย่างว่าไฟ C-Cam ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะของ Ford ซึ่งบ่งบอกเลยว่านี่คือรถยนต์ Ford นะครับเห็นมาแต่ไกลก็รู้เลยนะครับคันนี้ในส่วนของด้านล่างนะครับเรามีการติดตั้งชุดสเกิร์ตของ Victor ครอบเข้าไปนะครับจุดเว้าจุดอ่า curve ของเขานะครับแนบสนิทลงตัวนะครับชิ้นงานเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับมามีมาให้จากโรงงานเลยนะครับสวยๆกันไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างนะครับว่าในส่วนของด้านข้าง EVEREST Sport เนี่ยล้อแม็กซ์สวยๆสีดำๆนะครับเลื่อมๆเลยนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับเราจะเห็นเลยว่าเจ้าตัว EVEREST Sport เนี่ยคิ้วล้อของเขาจะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ ล้อแม็กของเขาก็จะเป็นสีดำเงาซึ่งรับกับตัวคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ล้อแม็กอัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ รัดด้วยยางกูสเยียร์นุ่มๆนะครับ แล้วก็ช่วงล่างแบบอิสระนะครับ แบบปีกนก สอง ชั้นนะครับ ให้อารมณ์ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมให้คุณเบรกได้อย่างมั่นใจนะครับ ในส่วนของแก้มข้างนะครับ พร้อมครีบระบายความร้อนก็จะเน้นเป็นสีดำเงาอีกเช่นกันนะครับ กระจกมองข้างของเขาในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ที่ข้างกระจกให้ด้วยนะครับ เป็นกระจกขนาดใหญ่มองง่ายถนัดมือนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับราวหลังคาคันนี้มีการ wrap เป็นสีดำด้านนะครับ จะเห็นเลยว่าสวยมากๆนะครับผม ในส่วนของมือเปิดนะครับ จะเป็นมือเปิดสีดำเงาขนาดใหญ่นะครับ ผมใช้งานง่ายสะดวกสบายมาพร้อมกับระบบกุญแจแบบ smart key นะครับผมแล้วก็มีการใส่เบ้า กันรอยเข้าไปให้นะครับ เพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับคันนี้โลโก้คำว่าสปอร์ตมีมาให้นะครับชายบันไดเป็นสีดำนะครับ ขนาดใหญ่กัดลาย texture กันลื่นนะครับ ระบบเบรกหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับคันนี้สวยงามมากๆนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านบนก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ใบไฟเบรกแบบ แอล อี ดี เป็นไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็จะมีมาให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้นะครับ ไฟท้ายของเขานะครับในตัว เอเวอเรสต์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น signature จริงๆนะครับ เป็นไฟท้ายแบบเล่นอ่า สเต็ปนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ให้ความสว่างคมชัดนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆนะครับหรูหราเลยนะครับ มาพร้อมกับโลโก้คำว่า เอเวอเรสต์นะครับ มาพร้อมกับกล้องส่องถอยนะครับ ขณะเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยจะมีภาพรีวิวจากท้ายรถขึ้นสู่หน้าจอ ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ให้เห็น วิสัยทัศน์ในการถอยจอดได้อย่างปลอดภัยและก็มั่นใจนะครับ ผมตัวนี้ ชายด้านล่างนะครับ จะมีพลาสติกกันริ้วรอยไว้ให้นะครับกันกระแทกกันริ้วรอยนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมีมาให้ สี่ จุดอีกเช่นกันนะครับ นี่เลยนะครับอ่าสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ เป็นชุดแต่งของ Victor นะครับ สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับท่อหลอกอีก สองข้างนะครับ ให้อารมณ์ดูสปอร์ตหรูหรานะครับ แล้วก็เป็นความเป็นพรีเมียมมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับคันนี้ฝาท้ายของเขานะครับยังเปิดง่ายใช้งานง่ายสะดวกสบายสามารถเปิดได้ทั้ง manual นะครับ ระบบเปิดด้วยกุญแจแบบ kick sensor ก็ได้นะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับสำหรับเจ้าตัว EVEREST Sport คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับระบบอ่า เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับเรือนไมล์ขนาด แปด นิ้วแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมฟังก์ชันมีเดียนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้สามารถรองรับการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ แล้วก็ยังมี Wireless Charger นะครับ ระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีมาให้ครบจบเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว EVEREST Sport คันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับกำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้นะครับ ผมบอกเลยว่า EVEREST Sport คันนี้นะครับในราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน ถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงนะครับ และก็อเนกประสงค์นะครับใช้ได้สะดวกสบาย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เน้นความปลอดภัยให้กับครอบครัวต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัว EVEREST Sport คันนี้ คุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ตตัวเทรนตัวไทเทเนียมนะครับ หรือจะเป็นตัว Everest Wildtrak นะครับ เรามีพร้อมส่งมอบทุกรุ่นนะครับในรถ เอส ยู วี บ้านเราสำหรับลูกค้าที่สนใจโทรเข้ามาครับสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก สี่ สอง หก นะครับ ผมทูลยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถจองออนไลน์ง่ายๆนะครับ เพียงโอนเงินเข้าบริษัทนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ติดต่อไปทำสัญญาให้กับลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะครับผม ในกรณีลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมของเรา เรามีบริการจัดส่งรถให้ถึงบันไดบ้านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ต้องฝากลูกค้าทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทูลได้ทำคลิปรถยนต์สวยๆให้กับลูกค้าได้รับชมทางช่อง Ford ภัทรโชคนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถยนต์ Ford สวยๆจากทางช่อง Ford ภัทรโชคนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเรามาดูกันว่าผมจะนำรถยนต์สวยๆรุ่นไหนมาให้กับลูกค้าได้รับชมกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ